สวัสดีครับวันนี้ สกลนครทันข่าวพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนโควิด ของโรงพยาบาลศูนย์ สกลนคร สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับอันนี้คือบรรยากาศ ที่ คนที่ลงทะเบียน หมอพร้อมไปแล้วนะครับก็มารายงานตัวเพื่อที่จะ รับการฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จากโรงพยาบาล สกลนครและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
It's midnight, we're going all night.
จากสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดมาร่วม
Can you pass a drink to get the vibe right?
ระดม สรรพกำลัง ช่วยกัน นะครับ
Don't feel like having a Bud Light.
วัน นี้วันที่ 16
How's tequila with some salt and lime?
สิงหาคม
Oh my,
ก็เริ่มมีประชาชนที่ลง
am I alright? Thanks for asking, doing just fine.
ทะเบียนมา
Can I say that you're looking real nice?
ทย อย มาฉีดวัคซีน
We'll love to chat right now before I get high.
นะ วันนี้
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
กับพรุ่งนี้ นะครับ 2 วัน ตามรายชื่อผู้ที่จะมารับบริการก็มีอยู่
You bang harder than 4th of July.
ผู้ลงทะเบียนตั้งแต่หมายเลข1 จนถึงหมายเลข
I think I can go all night, yeah.
3,600 กว่า นะครับ
The way you bite your lips,
วันนี้
blush and smile you give,
ก็มีไม่มากเท่าไหร่นะครับทยอยมา
you're just so stunning.
นี่คือบรรยากาศที่เรากำลังเห็นอยู่ มาก็ลงทะเบียนมี
I've been feeling nothing lately when without you.
เนี่ยครับ ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง
I know that something special made me think about you,
ฉีด วัคซีนนะครับ ก็ จะ พอเข้าประตู
about you,
ที่อาคารอุบัติเหตุนะครับ
you,
ชั้น 6นะครับนี่
you,
ชั้น 9 โทษทีชั้น 9นะครับท่านผู้ชม
about you, you,
มีโต๊ะ 1 2 3 โต๊ะ
you.
1ก็จะมี เจ้าหน้าที่สำหรับฉีด สองท่านนะครับซ้ายขวาส่วนคนกลางก็จะระดมก็คือเตรียมวัคซีนให้ฉีดให้เองนะครับนี่เราก็จะเห็น บรรยากาศ ผู้มาบริการสำหรับฉีดคุณยายก็ฉีดนะครับ
R300, Marshall Summit,
ส่วนใหญ่วันนี้ก็เป็นการฉีดเข็ม แรกนะครับ
Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks.
เข็มแรก นี่คุณ ยายกำลังฉีดที่เรามองกันเห็นท่านผู้ชมบรรยากาศก็แบบ
Crazy but not like CeeLo.
กันเองนะครับ
Take the foul shot and call it a free throw.
ไม่มีอะไรซีเรียสนะครับ
Party foul,
ท่านผู้ชมนี่คือ
help her out,
บริเวณชั้น 9 ของตึกอุบัติเหตุ
grab a towel.
โรงพยาบาล
We cheer to the governor
ศูนย์ สกลนครนะครับ
while the beer was a lover. Trust we ain't no amateurs now.
หลังจากลงทะเบียน วัดอุณหภูมิแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาชั้น
We got this, so rest assured.
บนเลยครับคือชั้น 9นะครับ
When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now.
นี่ครับโต๊ะ สำหรับ
People sitting by the wall and they're leaning.
ฉีดโอ้ยจะ มีหลายโต๊ะครับ
Somewhere lying on the bed, lucid dreaming, dreaming.
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ
I've been feeling nothing lately when without you.
ถือว่า แต่ละคนมาก็ต้องฉีด นะครับ เพราะว่า
I know that something really special made me think about you, about you,
ยังไงก็ เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ นี่ดูบรรยากาศตั้งแต่ประมาณผู้ชม
about you,
โต๊ะแต่ละคนนะครับทยอยถือเอกสารอะไรไม่รู้ นะครับ
you, you, you.
นี่ก็
I've been feeling
ชาชนรายนี้ก็ฉีดนะครับ
Lately when without you, I know that something special made me
นี่คือบรรยากาศภายในห้อง
about you, about you,
บริการฉีดวัคซีนสำหรับ ประชาชนทั่วไปของ โรงพยาบาลศูนย์สกลนครนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะท่านผู้ชม วัคซีนเข็มแรกนะครับ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ขอบคุณ FC ที่กำลังชมนะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light.
หลังจากที่ทุก คนฉีดแล้วก็จะมา
How's tequila with some salt and lime?
รับเอกสารสำหรับ
Oh my,
ที่จะมาฉีดในเข็มที่
am I alright?
2 ต่อไป
Thanks for asking, doing just fine.
นะครับจาก นั้นก็จะ
Can I say that you're looking real nice?
แจกน้ำดื่ม
We'll love to chat right now before I get high.
แจก น้ำดื่มเสร็จแล้วก็ไปนั่งพัก
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงดูบรรยากาศ ดู
You bang harder than 4th of July.
สภาพร่างกายเป็นอะไรหรือเปล่า
I think I can go all night, yeah.
ใครที่ ชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
The way you bite your lips, blush and smile you give.